ในเช้าวันนี้ 4 กันยายน 2024 กองทัพรัสเซียโจมตีเมืองลไวฟ์ประเทศยูเครน รวมทั้งเมืองอื่นๆของยูเครนเป็นเหตุให้อาคารบ้านเรือนของชาวยูเครนได้รับความเสียหายอย่างต่อเนื่อง และมีรายงานว่ามีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตด้วย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 4 กันยายน 2024 แหล่งข่าวของยูเครนได้รายงานว่าในช่วงเช้ามืดของวันนี้ 4 กันยายน 2024 กองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตีเมืองลไวฟ์ประเทศยูเครน โดยการใช้เครื่องบินทางยุทธศาสตร์ และโดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีในพื้นที่กลางเมืองลไวฟ์จากการที่กองทัพรัสเซียได้เข้าทำการโจมตีกลางเมืองลไวฟ์นั้นทำให้มีประชาชนเสียชีวิตแล้ว 3 ราย และได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 35 รายสำหรับผู้ที่เสียชีวิตนั้นมีรายงานว่าเป็นพยาบาลหญิง 1 ราย เด็กหญิง 14 1 ราย และชาวบ้านอีก 1 ราย การโจมตีโดยกองทัพรัสเซียในครั้งนี้เป็นการพุ่งเป้าโจมตี
Знаходимось у Львові. На жаль,
อาคารที่พัก อาศัยของชาวบ้าน
ракетний удар території
ในจำนวนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บกว่า
комбінований шахедами,
35 รายนั้น
ракетами.
เป็นเด็ก 5 ราย
Дякую Державній службі надзвичайних ситуацій за ліквідацію наслідків.
อาคารที่พักอาศัย 50 หลังได้รับความเสียหาย
На даний момент
โรงเรียน 2 แห่งได้รับความเสียหาย
вже
และสถาบันทางด้านการแพทย์ 2 แห่งได้รับความเสียหาย
два влучання по території міста.
เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดของวันนี้ครับ
Троє загинули,
4 กันยายน
20
2024 และในช่วงเช้าวันนี้
травмовано за попередніми даними.
เวลาประมาณ 8 นาฬิกากว่าๆ
Ворог б'є по цивільних людях,
เจ้าหน้าที่กู้ภัยของยูเครนก็สามารถควบคุมเพลิง
кварталах житлових.
เอาไว้ได้แล้ว
Станом на 8 годину ранку
เหลือแต่การที่จะ
більше 35
รื้อซากปรักหักพังที่พังถล่มลงมา
людей вже убезпечено.
และตรวจดูว่า ยังมีประชาชนที่ติดอยู่ภายใต้
Декілька з них в важкому стані, в тому числі п'ятеро дітей.
ซากอาคารหรือไม่ เพื่อที่จะเร่ง ดำเนินการช่วยเหลือต่อไป
Троє людей медзакладу, в тому числі
เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นของยูเครนในลไวฟ์ได้รายงานว่ามีอาคาร2แห่งที่ได้รับความเสียหายอย่างหนัก
медична.
และในระหว่างที่กลางเมืองลไวฟ์ถูกกองทัพรัสเซียโจมตีนั้น แหล่งข่าวของยูเครนได้รายงานว่ากลางเมืองคริฟจิรีก็ถูกรัสเซียโจมตีด้วยเช่นกัน กองทัพรัสเซียพุ่งเป้าโจมตีที่พักอาศัยในคริฟจิรีเป็นเหตุให้มีประชาชนได้รับบาดเจ็บ 5 ราย จากการที่กองทัพรัสเซียยิงโจมตีเข้าใส่โรงแรมในคริฟจิรีแหล่งข่าวของยูเครนได้รายงานว่ามีผู้หญิงอายุ 62 อายุ 83 และ 84 ได้รับบาดเจ็บและผู้ชายอายุ 70 ปีอีก1รายได้รับบาดเจ็บรวมทั้งเด็กหญิงอายุ 10 ขวบก็ได้รับบาดเจ็บด้วย นอกจากโรงแรมจะได้รับความเสียหายแล้วอาคารที่อยู่ใกล้ๆกันก็ได้รับความเสียหายด้วยเช่นกัน และมีรายงานด้วยว่าเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ของกองทัพรัสเซีย Tu-22 ได้มีการพุ่งเป้าโจมตีเมืองโอเดสซาของยูเครนด้วย แต่ว่ายังไม่มีการรายงานรายละเอียดที่เกิดขึ้นครับ แต่เป็นการแจ้งเตือนภัยว่ากองทัพรัสเซียกำลังใช้เครื่องบินทางยุทธศาสตร์ดังกล่าว เตรียมการโจมตีเข้าใส่โอเดสซา ในระหว่างที่ยูเครนกำลังรอคอยการอนุมัติจากประเทศพันธมิตร ให้ยูเครนสามารถใช้ขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูง ที่ประเทศพันธมิตรมอบให้กับยูเครน ในการโจมตีพื้นที่ทางทหารของรัสเซียในฝั่งประเทศรัสเซียนั้น ก็มีรายงานว่าประเทศพันธมิตรของยูเครนสหรัฐอเมริกากำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาที่จะจัดส่ง cruise missile ให้กับยูเครน แหล่งข่าวของยูเครน UATV ได้รายงานโดยอ้างอิงจากการรายงานของรอยเตอร์ส ตามการรายงานนั้นได้ระบุว่าสหรัฐอเมริกาใกล้จะถึงจุดบรรลุข้อตกลง ในการจัดเตรียม มิสไซล์พิสัยไกลให้กับยูเครน มันมีชื่อว่า JASSM และคาดว่าอาจจะมีการส่งมอบให้กับยูเครน พร้อมกับชุดความช่วยเหลือทางด้านการทหารให้กับยูเครนที่จะมาถึงเร็วๆนี้ แต่ก็ยังไม่มีการรายงานยืนยันครับว่า สหรัฐอเมริกา เกือบจะถึงจุดบรรลุข้อตกลงหรือยัง แต่ตามการรายงานได้บอกว่าใกล้แล้วเกือบแล้ว สำหรับ cruise missile รุ่น JASSM นั้นมันสามารถ โจมตีเป้าหมายจากพื้นที่ระยะไกลได้ถึง 370 กิโลเมตร และสามารถติดตั้งหัวรบได้ถึง 450 กิโลกรัม แต่ว่าก็ยังไม่มีการเปิดเผยว่าแล้วประเทศพันธมิตรที่จะจัดส่ง JASSM ให้กับยูเครนนั้น จะอนุญาตให้ยูเครนใช้ในการโจมตีพื้นที่สำคัญของกองทัพรัสเซียในฝั่งประเทศรัสเซียได้หรือไม่ ก็คงจะต้องมีการพิจารณากันต่อไปครับ เป็นเวลา 2 ปีกับอีก 6 เดือนกว่าๆแล้วที่กองทัพรัสเซียยังคงเปิดฉากโจมตียูเครนโดยการใช้มิสไซล์ สิ่งนี้ก็ได้สร้างความเสียหายให้กับฝ่ายยูเครนเป็นอย่างมากครับ และเวลานี้สิ่งที่ยูเครนกำลังรอคอยนั่นก็คือการที่จะได้ขีปนาวุธพิสัยไกล ในการโจมตีพื้นที่เป้าหมายสำคัญทางทหารของกองทัพรัสเซียในฝั่งประเทศรัสเซียครับ ทุกๆวันกองทัพรัสเซียได้นำเครื่องบินทางยุทธศาสตร์เครื่องบินรบติดตั้งมิสไซล์รุ่นต่างๆ เข้าทำการโจมตียูเครนทุกวันทุกวันและทุกๆวันนั้นหน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่กันทั้งวันและคืนครับเพื่อเฝ้าระวังการถูกโจมตีจากฝั่งรัสเซีย การรับมือการโจมตีจากฝั่งรัสเซียนั้น แน่นอนครับมันไม่ได้ 100% มันไม่สามารถสกัดกั้น มิสไซล์หรือว่าโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียได้ทั้งหมดเลยทีเดียว มีหลายครั้งที่สกัดไม่ได้ มีบางครั้งที่สามารถสกัดกั้นไว้ได้ทั้งหมด แต่ว่าภาพรวมในช่วงที่ผ่านมา มิสไซล์ของกองทัพรัสเซียได้พุ่งทะยานเข้าใส่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานที่อยู่อาศัยโครงสร้างพื้นฐานของประชาชน ก็ทำให้เกิดความเสียหายให้กับพื้นที่สำคัญต่างๆของยูเครน สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนจากแหล่งข่าวในท้องถิ่นของยูเครนนั่นก็คือการที่รัสเซียโจมตีอาคารที่พักอาศัยในขณะที่ชาวบ้านกำลังนอนหลับพักผ่อน และโจมตีพื้นที่สำคัญทางด้านการรักษาพยาบาล โรงเรียน และสถาบันอื่นๆ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นทุกๆวันครับ พื้นที่ทางตะวันตกของยูเครนนั้นที่เมืองลไวฟ์ก็เป็นหนึ่งพื้นที่ที่กองทัพรัสเซียมักมีการโจมตีเป็นประจำ รัสเซียมีการวางแผนการโจมตียูเครน มีการใช้โดรนคามิกาเซ่ร่วมกับการใช้มิสไซล์ ballistic missile และคินซัน missile และ missile นำวิถีรุ่นอื่นๆ นี่ก็เกิดขึ้นทุกวันทุกวันครับ หน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนก็ทำงานกันอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นถ้ารัสเซียได้โจมตียูเครน สามารถโจมตียูเครนได้อยู่ฝ่ายเดียว และยูเครนยังไม่สามารถใช้ขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงโจมตีพื้นที่สำคัญในฝั่งของกองทัพรัสเซียในฝั่งประเทศรัสเซียได้นั้น ยูเครนก็ยังตกอยู่ในสภาพที่เสี่ยงและอันตรายครับ การรับมือการต่อต้านการโจมตีจากรัสเซียนั้นมันก็ทำได้ไม่สมบูรณ์ 100% และก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยืนยันหลายเหตุการณ์ครับ ประชาชนบาดเจ็บล้มตายอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากรัสเซียพุ่งเป้าโจมตีอาคารที่พักอาศัยและอาคารอื่นๆ และที่สำคัญสำคัญอื่นๆ ทำให้เกิดความเสียหายให้กับยูเครนอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นการรับมือโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศ ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าไม่สามารถป้องกันได้ร้อย ดังนั้นยูเครนจึงมีความประสงค์ที่จะเข้าไปทำการโจมตีจุดสำคัญของกองทัพรัสเซียในฝั่งประเทศรัสเซียเลย แต่มันก็ติดอยู่ว่าประเทศพันธมิตรของยูเครนสหรัฐอเมริกาจะมีการอนุมัติให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงโจมตีในฝั่งรัสเซียหรือไม่ หมายถึง เช่นสนามบินทางทหารของกองทัพรัสเซียครับ และฐานปฏิบัติการอื่นๆของกองทัพรัสเซียในฝั่งรัสเซีย มีรายงานว่ารุสเตม อูเมรอฟ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของยูเครน ได้พบกับเจ้าหน้าที่ทหารของสหรัฐอเมริกา และได้มีการมอบแผนที่พื้นที่สำคัญทางทหารของกองทัพรัสเซียในฝั่งประเทศรัสเซียให้กับพันธมิตรด้วย เพื่อที่ให้รู้ว่ายูเครนก็มีความประสงค์ที่จะโจมตีเป้าหมายเหล่านั้น รู้หมดแล้วว่า ฐานปฏิบัติการของกองทัพรัสเซียอยู่จุดไหนอยู่ตรงไหนบ้าง แต่ว่าเวลานี้ยูเครนยังไม่สามารถใช้ขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงโจมตีพื้นที่เหล่านั้นได้ เนื่องจากว่าประเทศพันธมิตรของยูเครนยังไม่อนุมัติยังหน่วงเหนี่ยวยังรั้งเอาไว้อยู่ หมายความว่าเห็นที่ตั้งรู้พิกัดชัดเจนแล้ว เหลือเพียงแต่ว่าเมื่อไหร่พันธมิตรของยูเครน อเมริกาจะอนุมัติให้ยูเครน ใช้ขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงเช่น ATACMS เข้าทำการโจมตีพื้นที่เหล่านั้น ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ